สุดสุดท้ายนะครับสรุปเลยนะครับว่าการตั้งหิ้งพระต้อง ตั้งหันออกหน้าบ้านนะครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเฉพาะพระนะครับ แล้วก็จะมีเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับว่า เราจำเป็นต้องตั้งตั้งหิ้งอย่างเดียวหรือเปล่า ตั้งโต๊ะหมู่ได้ไหมอ่ะนี่ก็เหมาะสำหรับบ้านที่มี ความเชื่อที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย มีพระหลายองค์มีหลวงปู่หลวงพ่อหลายๆองค์นะครับที่นับถืออ่ะตรงนี้ก็เรียงลำดับเพื่อความสวยงามแต่แน่นอนนะครับว่า บางทีถ้าตั้งโต๊ะหมู่แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะตั้งชั้นสองหรือชั้นสามอันนี้เป็นเคสที่ไปเจอมานะครับ โดยปกติแล้วถ้าอยากให้ปรับเปลี่ยนถ้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็คือ ห้องเป็นห้องพระมีโต๊ะหมู่แต่โต๊ะหมู่ตัวนี้ไม่ได้หันออกหน้าบ้าน อยากให้ปรับเปลี่ยนถ้าสามารถปรับเปลี่ยนได้คืออยากให้ปรับเปลี่ยนหันออกหน้าบ้าน แต่ถ้า เรานับถือเยอะเกินไปมีหลายองค์เลยไม่สามารถปรับเปลี่ยน move on ได้ เราขอเชิญพระประธานจากโต๊ะหมู่ตรงนี้มาหนึ่งองค์คือเป็นพระพุทธมาตั้งไว้ส่วนหนึ่งส่วนหน้าของบ้านให้หันออกหน้าบ้านคือตั้งเป็นหิ้งถามว่าตรงเนี้ย ยังไงก็ตามนะครับให้อยากให้ตั้งพระหันออกหน้าบ้านอย่างน้อยคือมีถูกสักหนึ่งองค์ตรงนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ อ่ะตั้งหิ้งพระอันนี้มีความเชื่อเก่าก็ดีนะครับความเชื่อใหม่ก็ดีก็คือลองคิดวิจารเอ่อวิจารณญาณวิเคราะห์ดูว่าการตั้งเนี่ยมีผลดีหรือผลเสียอะไรยังไงถามว่าตรงเนี้ยไม่มี ค่าใช้จ่ายในการปรับเปลี่ยนครับเพราะส่วนใหญ่บ้านหลายๆบ้านเกือบทุกบ้านนะครับมีความเชื่อเป็นของตัวเองอยู่แหละ ต้องมีพระอย่างน้อยสักหนึ่งรูปหรือหนึ่งองค์นะครับก็เป็นความเชื่อตรงนี้ตั้งแล้วก็ไม่เสียหาย ถ้าปรับเปลี่ยนนู่นนั่นนี่อะไรขึ้นมาถ้ามีผลดีก็คืออยากให้ปรับเปลี่ยนมีข้อเสนอเพิ่มเติมนะครับ บอกกล่าวเพิ่มเติมคือตั้งหิ้งพระแล้วอย่าลืมตั้งน้ำเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับตรงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของคุณลูกบ้านถามว่าความเชื่อในศาสตร์ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตเนี่ย เปลี่ยนน้ำพระทุกวันมีผลดีอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับว่า ถ้าเปลี่ยนน้ำพระทุกวันความเชื่อคือฟงกับสุยคือเปลี่ยนน้ำทุกวัน ถ้าเอาพูดหลักง่ายๆเลยเราเอาน้ำตรงเนี้ยไปถวายพระพุทธรูปก็คือเป็นองค์ศาสดาของเราคือพระที่สูงที่สุดแล้ว เราเปลี่ยนน้ำพระทุกวันตรงเนี้ยน้ำตรงเนี้ยก็กลายเป็นน้ำมนต์เช่นกันตรงนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับก็สิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวเราก็ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปโดยอัตโนมัตินั่นก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ เอ่อถามว่าเมื่อกี้เราได้เสริมเรื่องหิ้งไปแล้วนะครับถามว่า มีหิ้งมีโต๊ะหมู่ อ่ะถามว่าความเชื่อของบ้านแต่ละหลังไม่เหมือนกัน บ้านหลังหนึ่งอาจจะนับถือหลายอย่าง แต่ที่กล่าวไปข้างต้นคือการตั้งพระพุทธอย่างเดียวนะครับถ้ามีพระเกจิล่ะ พระองค์นู้นอันนี้หลวงพ่อต่างๆเอ่อหลวงปู่ต่างๆมาตั้งรวมกันได้ไหมตั้งได้เพราะเป็นพระเหมือนกัน